3นะ
ได้แล้ว
ตัว 1 2 3
แนะนำตัวก่อนครับว่าแต่ละท่านทั้ง PD ทั้งผู้บริหาร
ผมภวัต จิตติวุฒิพรครับ เป็น PD มิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2026
ค่ะนิษฐานะคะพิเชษวสินค่ะเป็นผู้บริหารของกองประกวดมิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2026 ค่ะ
ครับพูดถึงการเตรียมพร้อมของงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ที่จัดสถานที่
ค่ะจริงๆแล้วอ่ะเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการเตรียมสถานที่มาประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะแต่ว่า ในวันนี้ตอนแรกอ่ะสปอนเซอร์ของเราบอกตรงๆนะคะว่าตอนแรกอ่ะสปอนเซอร์ยังไม่ค่อยเยอะแล้วก็เราก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่มิสเตอร์ฟ็อกอ่ะก็ สนับสนุนเราเหมือนกันในเรื่องของการ สถานที่ให้อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้กับเราแล้วก็เราก็เลยเห็นว่าทางที่เนี่ยมีทั้งจอ LED ที่ใหญ่แล้วก็มีจอ LED เยอะเยอะมากมายที่เราอ่ะต้องการที่จะ ใช้จอ LED ในการทำสื่อนะคะก็วันนี้ จริงพอช่วงหลังๆมานะคะ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราหลายๆเจ้านะคะที่ เข้ามาสนับสนุนเราแล้วก็ช่วยเหลือเราตอนช่วงหลังๆเนี่ยนะคะทำให้วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าสถานที่ของเรามันอาจจะดูเล็กไปแต่ก็พยายามแล้วก็ จะคอยทำให้มันแบบมีความรู้สึกว่าสถานที่นี้เป็นที่อบอุ่นสำหรับทั้งสื่อเองแล้วก็ทั้งนางงามแล้วก็ แฟนคลับทุกคนที่ได้มางานในวันนี้นะคะยังไงก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ท่าน PD ครับวันนี้มีผู้เข้าประกวดเยอะไหมครับ
ทั้งหมด 11 ท่าน
ครับมีการตัดสินใจยากไหมฮะเพราะว่ามีผู้เข้าประกวดจำนวน
ถามว่าตัดสินใจยากไหมก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทุกคนก็ต่างมีความสามารถของตัวเอง
ครับและหลังจากที่แบบ ดูสมรรถนะหรือประสิทธิภาพของน้องๆแล้วเนี่ย คณะกรรมการจะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์อย่างไรบ้าง
ก็เป็นปกติที่เราก็ต้องคงต้องคัดสาวงามที่คือหนึ่งมีความสวยก่อน มีบุคลิกที่ดี มีรูปร่างที่โอเค รองลงมาก็คือแน่นอนต้อง ไอเดียความคิด ก็คงหลักๆก็คงจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะในส่วนของเรื่อง การคัดเลือกเด็กนะคะจริงๆแล้วเรามีการที่จะ พาเด็กๆทำงานของสปอนเซอร์มาหลายเดือนแล้วแล้วทีนี้ว่าการที่เด็กๆทำงานให้กับสปอนเซอร์เราจริงๆเรามีผู้เข้าประกวดเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่เด็กๆที่มาสมัครแล้วเขาเหนื่อย เขาท้อเขาก็ ถอนตัว จนตอนนี้ผู้เข้าประกวดของเราเหลือแค่ 11 คนเอง ก็ 11 คนนี้เป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็เป็นคนที่ มี ความเชี่ยวชาญในด้านของ การ ที่เขาจะแบบโปรโมทสินค้าของแบรนด์ ในด้านภาพลักษณ์หรือในด้านของสิ่งที่เขามีอยู่อะค่ะที่เขาเอามาทำในด้านการตลาดให้กับสปอนเซอร์ของเราแล้วก็สปอนเซอร์ของเราก็ถูกใจแล้วก็ชอบในไอเดียของเด็กๆโดยเฉพาะสิ่งสำคัญคือการที่จะมาเป็นผู้เข้าประกวดหรือเป็นผู้ที่ได้ตำแหน่งของมิสแกรนด์คนคนนั้นจะต้อง มีความสามารถและมีความอดทนสูง ในการที่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปจนถึงจุดที่เราวางเป้าหมายไว้ได้วันนี้ก็ กองประกวด มิสแกรนด์อำนาจเจริญนะคะก็ ปีนี้เรามองเพิ่มเติมในด้านความสามารถของการร้องเพลง แล้วก็ของการที่เด็กจะเล่นละคร หรือเล่นภาพยนตร์ก็คือเรามองความสามารถด้านนี้เพิ่มขึ้นนอกจากในด้านของความสวยที่มีอยู่แล้วก็คือเรามองด้านนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ของกองใหญ่บอสณวัฒน์ของเรานะคะที่จะผลักดันในเรื่องของ การร้องเพลง แล้วก็การที่จะออกอัลบั้มเพลงให้กับ กองประกวดของเรานะคะก็วันนี้ขอฝาก สื่อทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆของเราด้วยวันนี้แล้วก็วันนี้จริงๆเราก็ฝากสื่อในการที่จะโหวต ในรอบของชุดราตรีด้วยนะคะว่าให้สื่อช่วยดูว่า ผู้เข้าประกวดคนไหนของเราที่เดินสวย เดินดีแล้วก็ ภาพรวมของการ ของชุดนะคะ ดีที่สุดก็วันนี้ก็ขอฝากสื่อในเรื่องของการ คัดเลือกเด็กให้กับกองประกวดด้วยนะคะ
พูดถึงธุรกิจของ แต่ว่ามีเกี่ยวข้องยังไงและบ้างดำเนินการยังไง
ตอนนี้คือทางไดเองก็ดูแลในด้านธุรกิจช่วยธุรกิจของผู้สนับสนุนคือจริงๆแล้วไดเองก็ทำงานในด้านของเวทีกองประกวดมา 2-3 ปีแล้วแล้วก็ พอเราทำในด้านของเวทีเราก็จะรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับสปอนเซอร์ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆแล้วก็ที่มีศักยภาพซึ่งเราก็มีการต่อยอดในการทำธุรกิจ ร่วมกับสปอนเซอร์ของเราอย่างต่อเนื่องมา 2-3 ปี จนปีนี้ เราก็ได้ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ ก็คือ Beauty Gem นะคะเป็น บริษัทที่ผลิตอัญมณี แล้วก็เพชรพลอยทองคำนะคะซึ่งตอนนี้ ทางสปอนเซอร์ของเราก็ได้เล็งเห็นถึงความสามารถของสาวงามแล้วก็อยากจะผลักดันในเรื่องของ การสนับสนุน ในด้านของการ อาชีพให้กับสาวงามทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกองประกวดของมิสแกรนด์อำนาจเจริญ หรือจะเป็นกองประกวดของจังหวัดไหนๆก็ตามนะคะ ถ้าวันนี้สาวงาม ท่านไหนที่มองเห็นว่าตัวเองมีความสามารถไม่จำเป็นต้องได้มงก็ได้นะคะ ต้องการมีอาชีพที่มั่นคง ต้องการมี งานที่มั่นคง สามารถที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับเราได้ค่ะ เพราะว่าสปอนเซอร์ ทาง Beauty Same ซึ่งเป็นจะมีเครือของ Beauty Same ก็คือบริษัท Soul Corporation International ซึ่งได้ทำในเรื่องของการเอาทองอัญมณีมาสกัดเป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหารเสริม ทำให้ตรงนี้ค่ะ ทาง ท่านผู้สนับสนุนของเราก็อยากให้สาวงามมาร่วมในการที่จะทำงาน กับสปอนเซอร์ของเราเพื่อที่จะมีรายได้ ต่อยอดในหลายหลายหลายอย่างของ ผู้สนับสนุนของเรานะคะ วันนี้ก็ผู้สนับสนุนทั้งหลายเจ้าหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็ตามนะคะ ก็ถ้าไม่มีท่านในวันนี้ ก็ไม่มีเราในวันนี้เหมือนกัน ก็วันนี้ฝากขอบพระคุณท่านผู้สนับสนุนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ท่านทีพูดถึง เงินรางวัลและมงกุฎวันนี้นิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับที่ว่าที่จะมอบให้กับนางงามที่ได้รับตำแหน่ง
ก็ผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับกองอื่นๆรางวัลต่างๆของเราที่มอบให้กับผู้ประกวดวันนี้นี่ก็ค่อนข้างมากกว่ากอง ก็มีรางวัลมากมายที่มอบให้กับสาวงาม จะเรียกว่าได้รางวัลทุกคน
แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงด้วย
ประกวดร้องเพลง ไม่ถึงกับเป็นการโชว์มากกว่าโชว์ร้องเพลง
แกรนไว้ค่ะ
แต่ก็เป็นส่วนสำคัญ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่ว่าจะเป็นเกณฑ์การตัดสินด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
จริงๆว่าวันนี้มีแบบมองไว้บ้างแล้วใช่ไหมฮะว่าคนไหนแบบมีโอกาสที่จะได้แต่ว่าก็ต้องแข่งขันกันที่สุดวันนี้
ครับก็ต้องดูท้ายที่สุด ว่าใครจะได้ไป
จริงๆวันนี้สาวงามของเราร้องเพลงเก่งทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ร้องเพลงเพราะทุกคนด้วย มีความสามารถในด้านของการร้องเพลงแทบจะทุกคนเลยนะคะ ก็ตัดสินใจลำบากเหมือนกันว่าจะเลือกใคร วันนี้ก็เดี๋ยวก็ตัดสินกันหน้างานเลยนะคะว่า สาวงามที่เราเลือกไว้อะ จะสามารถเป็นสาวงามที่ถูกใจในด้านของการร้องเพลงหรือเปล่า วันนี้ก็ร่วมกันโหวตด้วยนะคะ
เชิญท่านPDพูดถึงแล้วก็ให้กำลังใจ ผู้เข้าประกวดนะครับแล้วก็ ไปชมการประกวด final ด้วยนะ
ก็ ให้น้องๆแบบ ประกวดทำให้เต็มที่นะโชว์ศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ขอบคุณครับ
ครับ